เป่ะเป้็นกล้องเลยนะคนนี้เป็นไฟคนี้เป็นกล้อง่คนนี้เป็นไมเลยนะจริงๆเขาาแสดงจริงขาไม่ได้แสดงคนเดียวมันจะมีทั้งไฟทั้งไมทั้งกล้องเลยมันนะเาจะต้องตัดตรงนี้ออกสมาธิค่อนข้างดีคะนการิ่งบเัวต่อไปไม่ได้